กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับ NBT รวมใจสู้ภัยโควิด -19 แอททำเนียบรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมสามารถส่งข้อคำถามข้อคิดเห็นต่างๆผ่านทาง Live NBT 2 HD กันเข้ามาได้โดยเฉพาะประเด็นที่เราจะคุยกันในช่วงนี้ครับกรณีเรื่องของการแพร่ระบาดในเรือนจำที่หลายคนเห็นตัวเลขแล้วค่อนข้างตกอกตกใจวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยในรายละเอียดกันวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายแพทย์วีรกิจหานปริพันธ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และท่านนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีรองอธิบดีกรมควบคุมโรคสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสอบถามท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
ต้องบอกว่าหลายคนเห็นตัวเลขการติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยรู้สึกค่อนข้างไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่อยู่ๆเราไม่เคยได้ยินข่าวคราวความเคลื่อนไหวตรงนี้มาก่อนแล้วก็มีรายงานขึ้นมาแล้วตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันฮะทางราชทัณฑ์ก่อนหน้านี้มีการดูแลเรื่องของการติดเชื้อการระบาดโควิดในเรือนจำอย่างไรบ้างฮะ
ครับก็ขอกราบเรียนนะครับพี่น้อง สื่อมวลชนและก็พี่น้องทั่วประเทศนะครับในเรื่องที่ เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดภายในกรมราชทัณฑ์ในเรือนจำนะครับเรื่องดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องซึ่ง ทางกรมราชทัณฑ์ได้ติดตามมาตลอดนะครับนับตั้งแต่มีการระบาดเมื่อปีที่แล้วแต่เนื่องจากว่า ในปีที่แล้วเนี่ยมีการระบาดเป็นจำนวนหลักสิบนะครับสอดคล้องสถานการณ์ประเทศแต่ในปีนี้เนี่ยทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ตรวจได้รับรายงานผู้ป่วยเนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณ ต้นเมษายนเนี่ยนะครับแล้วก็มีการกระบวนการจัดการบริหารก็คือขยายเวลากักโรคเป็น21 วัน แล้วในภายหลังเนี่ยได้มีการเข้าไปตรวจคัดกรองเพิ่มเติมในแดนเด็ดขาด ก็ปรากฏว่ามีการติดเชื้อในแดนเด็ดขาดขึ้นเป็นหลักจำนวนไม่ถึง100นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ภายในเวลาช่วงประมาณต้นพฤษภาคมนี้เองเนี่ย ทางกรมราชทัณฑ์ก็มีนโยบายที่จะคัดกรองแบบ 100% นะครับโดยใช้นโยบายของกระทรวงสุขคือ Bubble and Seal Separate แล้วก็ Field Hospital แต่ด้าน Separate เนี่ยเราจึงดำเนินการคัดกรอง 100% ปูพรมเรือนจำที่เป็นเรือนจำ รับผู้ต้องขังใหม่หลักๆคือในโซนปริมณฑลกรุงเทพนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดใหญ่อย่างที่ทราบมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามีการตรวจพบในช่วงเวลา 3 วันนะครับเป็นยอดจำนวนจากผู้ต้องขังทั้งสิ้นเนี่ยในราวประมาณ เกือบ 20,000 กว่าคนนะครับเลยเพราะเรายังตรวจไม่หมดทุกเรือนจำแต่มีประมาณ
ครับ
4 เรือนจำที่เราตรวจคัดกรอง 100% แล้วเนี่ยก็มีการระบาดถึงตั้งแต่หลัก 25% 30% จนถึง 50% นะครับเหตุที่ตัวเลขออกมาสูงทะยานอย่างนี้ทันทีเนื่องจากว่า เป็นการเข้าไปคัดกรอง 100% อย่างทันทีทันใดแล้วก็มีปัญหาสาเหตุที่สันนิษฐานว่าการเกิดการระบาดครั้งนี้ก็เกิดจากการที่ เชื้อโรคหรือชนิดโรคเนี่ยอาจจะมีการ พยาธิวิทยาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปคือมีระยะฟักตัวนานขึ้นเราตรวจไม่พบในช่วงการกักตัวช่วงแรก14วันจนเราขยายเวลาเป็น21วัน แล้วพอหลัง21วันแล้วยังไปพบในแดนอีกแล้วมีการ หมุนเวียนคอมพิวเตอร์คือมีผู้ต้องขังเนี่ยออกไปนอกเรือนจำบ่อยครั้งมากเรื่องจับไปเรือนจำพิเศษมีการไปศาลบ่อยครั้งนะครับมีการเดินทางกลับจากศาลมีการไปโรงพยาบาลภายนอกสิ่งเหล่านี้ต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถทำให้เกิด bubble and seal ได้ครับ
ครับนั่นหมายความว่าตอนนี้4เรือนจำในกรุงเทพตรวจ 100% แล้วตัวเลขก็น่าจะไม่น่าจะเพิ่มมากกว่านี้สักเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
ตัวเลขน่าจะอยู่ในช่วงเริ่มจะอยู่คงที่แล้วนะครับเพราะว่าจะบวกไปกว่านี้ก็เป็นหลักร้อยก็คือการตรวจซ้ำในรายที่เป็นลบ งั้นในรายที่เป็นบวกเนี่ยเราค้นพบไปมากแล้ว คือ 100% เหลือรอตรวจซ้ำ7วัน บางที่ก็ตรวจซ้ำ7วันแล้วนะครับอย่างทัณฑสถานหญิงเนี่ยเราเจอเพิ่มอีก100กว่าคน
ครับ
หลังจาก7วันจากการตรวจครั้งแรกนะครับ
ครับทางกรมควบคุมโรคได้มีการทำงานร่วมกับกรมราชทัณฑ์ยังไงบ้างฮะในเรื่องของการดูแลผู้ต้องขังกลุ่มนี้
ครับ
ครับ กรม <clears throat> ควบคุมโรคเองนะครับได้ร่วมกับกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับตั้งแต่เขียนแนวทางการป้องกันควบคุมโรคโควิดในเรือนจำนะครับ
ครับ
ให้มีการคัดกรองนะครับตั้งแต่ แดนแรกรับนะครับให้มีการจัดการเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับให้มีการเกิดการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อไม่ให้เกิดมีการแพร่ระบาดในเรือนจำนะครับดังนั้นการคัดกรองในช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคัดกรองและตรวจพบ
ครับ ครับ
ผู้ติดเชื้อโควิดก็จะมีการนำส่ง โรงพยาบาลหรือว่าหน่วยที่รับผิดชอบนะครับต่อไปนะครับตอนนี้ช่วงที่เกิดการระบาดเองเนี่ยกรมควบคุมโรคก็
ครับ
เข้ามาร่วมประชุมหารือร่วมกันว่าเราจะจัดการอย่างไรที่จะ อันที่หนึ่งป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดเข้าไปในแดนต่างๆของ
ครับ
เรือนจำนะครับอันที่สองเนี่ยเราต้องดูรู้ให้แน่ชัดว่า กลุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิตนะครับว่ามีใครบ้างก็เกิดการแยกกลุ่มเสี่ยง
ครับ แยกกลุ่มเสี่ยงออกมาครับ
ออกมานะครับกลุ่มโรคเรื้อรังทั้งหลายกลุ่มผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับตรงนี้ก็ถูกแยกออกมานะครับแล้วก็ได้มีการตรวจรักษา ตรวจเช็คอย่างดีทันทีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็หาแนวทางที่จะมีการส่งต่อผู้ป่วยออกไปข้างนอกถ้าเกิดกรณีเป็นผู้ติดเชื้อแล้วและเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยก็ถือว่าเป็นกลุ่มสีเหลืองนะครับที่จะต้องอาจจะต้องไปดูแลข้างนอกนะครับส่วนที่2นะครับสามนี่คือการจัดให้มีพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
รักษาพยาบาลภายในเรือนจำเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าจะส่งออกไปข้างนอกคงจะยาก
ครับ คือเขาก็จะมีแดนพยาบาล
นะครับ มี เจ้าแดนพยาบาลนั้นก็เกิดเปิดโรงพยาบาลสนามร่วมกันนะครับจัดระบบเข้าไปบริการนะครับเราก็ประสานงานให้กับหน่วยการแพทย์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปจัด
มีโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ ครับ
โรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีการดำเนินการแล้วก็มีเรื่องของการที่เราจะให้เรื่องของ
ครับ
การรักษานะครับตรงนี้เราก็มีแนวทางการที่จะให้การรักษาซึ่งกรมควบคุมโรคกรมการแพทย์ต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยกันนะครับอย่างเช่นเรื่องของยาเรื่องของแนวทางการรักษานะครับ
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นการจัดการนะครับตอนนี้สิ่งที่ทางท่านรองอธิบดี กรมราชทัณฑ์พูดถึงเนี่ยนะครับว่าสายพันธุ์มันค่อนข้างแปลกนิดนึงตัวใหม่เนี่ยมันไวใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะมีอาการรุนแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องของถ้าเกิดตรวจเจอว่ามีเชื้อแล้วก็จะมีเรื่องการเอ็กซเรย์นะครับกรมควบคุมโรคก็จะสนับสนุนเครื่องเอ็กซเรย์ที่มันเครื่องรถเอ็กซเรย์พระราชทานนี่เข้าไปตรวจ
ครับ
เพื่อที่จะแยกผู้ที่มีโอกาสจะเป็นปอดอักเสบนะครับเพราะพวกนี้จะมีอาการปอดอักเสบรุนแรงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการติดตามสถานการณ์อย่างเรื่อยๆนะครับร่วมกันนะครับมีการประชุม
ครับ
EOC ร่วมกันที่กรมราชทัณฑ์นะครับแล้วก็มอนิเตอร์จุดต่างๆในแต่ละจังหวัดนะครับว่ามีเรื่องของผู้ป่วยเกิดการติดเชื้อมากขึ้นมากน้อยเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็พยายามให้เกิดการแยกแดนที่ชัดเจนนะครับอันนี้เราคุยร่วมกันนะครับว่าแยกแดนว่าแดนนี้เป็นแดนติดเชื้อเพราะว่าเราคาดว่าการติดเชื้อเนี่ยจะมาก
ครับ ครับ ก็อาจจะแยกผู้ป่วยมาอยู่ในแดนหนึ่ง
ใช่ครับไม่ต้อง
ผู้ที่ไม่ป่วยก็อาจจะอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับ
ขับประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำนะครับในหลายพื้นที่ก็เข้าใจว่ามีการแพร่ระบาดที่เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นความน่าเป็นห่วงนะครับส่วนวันนี้ก็ยังโชคดีเรื่องของการที่เรื่องการเสียชีวิตก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทำงานด้วยกัน
ครับ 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 ครับพอพูดถึงการเสียชีวิตหลายคนก็กังวลเหมือนกันฮะท่านฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ของเรือนจำบางทีเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยหนักมันจะมีการคัดกรองมีการดูแลมีการได้ดูแลได้รับยาได้รับการรักษาที่เพียงพอกับด้านสุขมิติทางด้านสุขภาพหรือเปล่าฮะ
ครับก็ขอกราบเรียนว่าเรื่องนี้นะครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ได้ประสานกับหลายหน่วยงานนะครับในการ สำรองยาที่สำคัญคือยาต้านไวรัสนะครับฟาวิพิราเวียนะครับ
ครับ
เราสต็อกยาในจำนวนที่จะครอบคลุมกับผู้ป่วยที่เราถือมีจำนวนอยู่ในขณะนี้นะครับที่อยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลสนามของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยอยู่ ทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ ประมาณ 2,000 กว่ารายและอยู่ใน group isolation เนี่ยที่เรือนจำเนี่ยอีกประมาณ อีกเกือบ 2,000 รายนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยเรามี
ครับ
ผู้ป่วยที่เป็นผู้ติดเชื้อในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ก็จะอยู่ในประมาณ 6,000 เศษ
ครับ
นะครับไม่รวมในพื้นที่จังต่างจังหวัดซึ่งมีจังหวัดใหญ่ที่หนึ่งคือเชียงใหม่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
มีการสต็อกยาฟาวิพิราเวียให้เพียงพอนะครับมีการจัดระบบอุปกรณ์ supply ในห้องนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดระดับออกซิเจนในกระแสเลือดเครื่องวัดไข้เครื่องวัดความดันรวมทั้งจัดบุคลากรทางด้านการแพทย์
ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปดูแล้วก็บันทึก อาการต่างๆจากผู้ป่วยที่มาเริ่มต้นด้วยสภาพสีเขียว
ครับ
คือไม่แสดงอาการรุนแรงใดจน turn เป็นสีเหลืองและส่วนหนึ่งที่ตอนนี้เราพบว่า
ครับ
turn เป็นสีแดง
ครับต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ยังเป็นจำนวนต่ำ ครับ
อืม
ต้องใช้ ventilator 2รายแต่ก็ยังถือว่าเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่เรายังควบคุมได้ด้วยการที่เราจะเริ่มมีนโยบายให้ยาตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับ
แล้วก็ค้นพบเคสรวมทั้งการเอ็กซเรย์อย่างตามที่ท่านรองอธิบดีควบคุมโรคในเอ็กซเรย์เพื่อดูการที่เกิดปอดติดเชื้อเนี่ยอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะให้ยา
ครับ
อย่างรวดเร็วนะครับ
ตอนนี้เราซีลพื้นที่ไว้หรือยังคือมีงดการเข้าออกหรือเปล่าเลยฮะหรือว่าแบบบางส่วนยังคงจำเป็นที่จะต้องมาศาลหรือออกมาภายนอกฮะ
กรมราชทัณฑ์ก็ได้มี ข้อสั่งการนะครับก็คือเรื่องของการงดการติดต่อไม่ว่าจะเป็นงดการเยี่ยมญาตินะครับ
ครับ
งดการให้ผู้ต้องขังออกไปทำงานภายนอก งดกิจกรรมต่างๆที่บุคลากรภายนอกเข้ามาภายในแต่อย่างไรก็ดีก็มีเรื่องที่เป็นข้อยกเว้นก็คือเรื่องที่เป็นคดีระหว่าง
ครับ
ที่ทางศาลท่านจะมีความดุลวินิจ
ครับ
ที่จะเรียกไปไต่สวนซึ่งในช่วงก่อนการระบาดเนี่ยก็จะมีเป็นข่าวอย่างที่ทราบว่าจะมีการเรียกไปไต่สวน
ครับ
ทั้งในเรื่องการขอประกันตัวเรื่องของคดีความที่มีความคืบหน้า แล้วก็เป็นข่าวที่ทราบว่าเป็นเรื่องซึ่งพวกทางเราเองเนี่ยเราก็มีความระมัดระวังเพราะว่าคนที่ออกไปเนี่ย ก็ต้องกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในการกักตัวแล้วเรายังต้องการความร่วมมือจากผู้ที่ถูกควบคุม
อืม
ให้มีความเข้าใจและเชื่อฟังลักษณะของโรค
ครับ
คือจะต้องแยกในกรณีที่มาจากพื้นที่เสี่ยงแยกไปยังห้องกักโรคพิเศษนะครับ
ครับ
รวมทั้งที่มีอาการคล้าย หวัดหรือคล้ายอาการโควิดเนี่ยเราต้องแยกไว้ในห้องกักโรคพิเศษแล้วรีบดำเนินการตรวจ PCR ให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถือว่าเราต้องการความร่วมมือจากผู้ต้องขัง
ครับ
ที่มาอยู่กับเราแล้วก็ได้มีการดำเนินการเรียนศาลสถิตยุติธรรมไปเพื่อ ชะลอการพิจารณาคดีโดยการเรียกไปซึ่งท่านก็เห็นชอบในหลักการเบื้องต้น
ครับ
และท่านอาจจะใช้วิธี Zoom Conference แล้วท่านก็ยังเห็นว่าถ้า Zoom Conference แล้วยังมีปัญหาอีกในคนที่บวกโควิดแล้วต้องเรียกออกมาจากในแดนโควิดเนี่ย
ครับ
ท่านก็ให้เลื่อนการ Zoom Conference ไป
ครับ
รวมถึงการประกันตัว
ครับ
โดยอาจจะลดหลักทรัพย์หรือไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ใดๆในกรณีที่ไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์
ครับ
ในกรณีเคสนั้นถ้าเป็นเคสที่ negative
ครับ
นะครับ
ครับนั่นหมายความว่าตอนนี้หนึ่งเลยแดนแรกรับเรามีการกักโรคเพื่อไม่ให้เอาโรคจากภายนอกเนี่ยกลับเข้าไปภายใน2ลดพยายาม contactless ลดการติดต่อสัมผัสให้ได้มากที่สุดการเข้าออกโดยไม่จำเป็นตัดหมดทุกช่องทาง
ตัดหมดทุกช่องทางแล้วก็
ครับ
มีการกราบเรียนหารือกับท่าน คือศาลสถิตยุติธรรมในกระบวนการเหล่านี้เพื่อให้ชะลอไปก่อน
ครับ ครับ
และที่สำคัญที่สุดเรามีความ ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาขององค์กรที่เรายังแก้ไขไม่ได้คือการรับผู้ต้องขังรายใหม่
ครับ
ซึ่งในขณะนี้สภาพภายนอก มีภาวะการติดเชื้อค่อนข้างสูงระบาดสูงถ้าเรือนจำยังรับผู้ต้องขังรายใหม่ไปอยู่เนี่ย
ระบาดสูงครับ
เราจะบริหารจัดการด้วยความยากลำบาก เพราะว่าเราไม่รู้จะจัดการเอาผู้ต้องขังกลุ่มนี้เนี่ยไปแยกกักไว้ในส่วนใดส่วนหนึ่งมันต้องเพิ่ม
ครับ เพิ่มพื้นที่กลางอีก
พื้นที่กักขึ้นไปอีกในส่วนต่างหากอีกต่างหากครับ
ครับ ครับทางกรมควบคุมโรคเหรอฮะสมมติว่าผู้ต้องขังเองเขาแบบอาจจะสิ้นสุดวันถึงต้องการปล่อยตัวลดโทษหรืออะไรที่แบบว่าได้รับวันปล่อยตัวเป็นอิสระออกมาจากเรือนจำแล้วกลุ่มนี้จะส่งต่อกันยังไงฮะ
ครับ
ครับ <coughs> ก็ตามที่เราคุยกันนะครับว่าในที่ทั้งศบคด้วยทั้งของกระทรวงสาธารณสุขด้วยเนี่ยนะครับว่าเมื่อผู้ต้องขังเนี่ยพ้นโทษแล้วแต่ยังมีการติดเชื้ออยู่นะครับผลการติดเชื้ออยู่เนี่ยเราทางกระทรวงสาธารณสุขทางกรมควบคุมโรคเองเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีกระบวนการจัดหาโรงพยาบาลรองรับให้จนกว่าเขาจะครบวันกำหนดที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็กระทรวงสาธารณสุขก็จะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าในต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลกับเรือนจำอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็หลังจากนั้นก็หลังจากที่พ้นโทษมาก็ไปเข้าพักที่โรงพยาบาลแม่ข่ายเลยนะครับก็ครบ
ครับ
14 วันก็ค่อยกลับบ้านได้นะครับแต่ถ้าในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีจุดศูนย์รวมที่เรียกว่าจุดที่เชื่อมโยงข้อมูลของผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาที่ของกรมการแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็ส่งออกไปนะครับซึ่งตรงนี้จะต้องมีการประสานกันอย่างเนิ่นๆก่อนที่จะมีการดิชาร์จปล่อยตัวออกมานะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือทางกรมราชทัณฑ์นิดนึงว่าอาจจะจะกี่วันละหรือจะปล่อยตัวอีกกี่วันจะปล่อยตัวนะครับตรงนี้
ครับ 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 เพราะพวกนี้เราจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
จะรู้แน่แล้วฉะนั้นก็ขอความร่วมมือแล้วก็ส่งรายชื่อมาแล้วก็จะได้มีการจัดหาเตียงให้
ครับ
แอดมิดเพื่อจะได้ไปอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าอาจจะไปต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามก็ได้ถ้าเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ปล่อยออกมาก็เป็นสีเขียว
ครับ ครับ
นะครับซึ่งไม่มีอาการรุนแรงนะครับก็อันนี้ก็มีการวางแผนแล้วนะครับครับ
ครับ ครับ ตอนนี้หลายคนเห็นตัวเลขบวกรวมๆกันแล้วหมื่นกว่าท่านนะเกินมือการรับมือของโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือยังหรือว่าจำเป็นจะต้องมีเครือข่ายโรงพยาบาลอื่นๆภายนอกที่เข้ามาสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยฮะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับในคำถามนี้ว่าเป็นคำถามที่สำคัญจริงๆ คือในสภาพปัจจุบันเนี่ยเนื้อที่ที่ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ย จะจัดให้เกิดโรงพยาบาลสนามเนี่ยเรายังมีพื้นที่เพียงพอนะครับ แต่ก็ยังติดในเรื่องของการเตรียม ซึ่งตอนนี้งบประมาณเนี่ยทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้ของงบกลางมาจากทางรัฐบาลด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นงบภายในของกรมราชทัณฑ์เอง ซึ่งจัดสรรอุปกรณ์และเครื่องมือจัดซื้อยานะครับที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นยาในบัญชียาหลัก และรวมทั้งยานอกบัญชียาหลัก ที่เป็นยา
ครับ
high cost เพื่อมารองรับในกรณีที่ผู้ป่วยจะ turn เป็นคนไข้สีเหลืองนะครับ
ครับ
นั้นในส่วนนี้เนี่ยทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยพื้นที่ที่รองรับเนี่ยเรายังรองรับได้สำหรับสีเขียวสีเหลือง
ครับ
เว้นแต่ว่าสีแดงเนี่ยที่เป็นกลุ่มซึ่งต้องใช้เครื่องต้องเป็น turn เป็นต้องใช้เครื่อง ventilator แล้วเนี่ยเราทางทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมี ventilator อยู่ตอนนี้น่าจะประมาณ 5-6 เครื่อง
ครับ
ซึ่งมันไม่เพียงพอแล้วก็มีแผนที่จะ พัฒนาหรือรองรับในจุดที่เป็น fast track ก็คือเป็น mobile ICU
ครับ
ให้เร็วที่สุด แล้วก็มี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมที่จะทรงพระราชทาน ventilator นะครับจากการที่พระองค์ทรงจัดพระราชทานให้กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็จะมีการกำหนดส่วนหนึ่งเป็นส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ
ครับ
ที่จะมาให้แก่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในวาระที่
อืม
ventilator ค่อนข้างจะหายากมากในขณะนี้ในการจะจัดซื้อจัดจ้างก็ไม่มี ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ซึ่งในเรื่องนี้ถ้ากรมราชทัณฑ์สามารถ บริหารจัดการให้มี ventilator ขึ้นได้เนี่ยเราก็จะรองรับผู้ป่วยได้อีกประมาณเป็นหลัก 10 ถึง 15 ราย
ครับ
เราเข้าใจว่าเราถ้าจากการที่เราเริ่มยาไวนะครับ รวมทั้งยาแพทย์ทางเลือก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยาของกลุ่มฟ้าทลายโจรที่เป็นแบบสกัด ซึ่งมีข้อมูลทางวิจัยที่พอจะ ใช้ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยเราจะเริ่มไวในกลุ่มสีเขียวเนี่ยและติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ครับ
รวมทั้งให้ยาฟาวิพิราเวียในเกณฑ์ที่ใกล้ชิดเนี่ย เราจะยุติและดูเอ็กซเรย์ปอดอย่างใกล้ชิดเนี่ย เราจะพยายามไม่ให้คนไข้ turn เป็นสีแดง ก็คือรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับก็คือให้ยาตั้งแต่เนิ่นๆลดโอกาสการทรุดตัว
เนื่องจากว่าเรามอนิเตอร์คนไข้ได้ใกล้ชิด
ครับ
เนื่องจากคนเหล่านั้นอยู่ในที่คุมขัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมอนิเตอร์ได้ใกล้ชิดมาก ก็ขอกราบเรียนในภาพรวมว่า สามารถจัดรองรับในกลุ่มเตียงสนาม group isolation ได้
ครับ ครับ
เราจะมีปัญหาอย่างเดียวคือกรณีที่ผู้ต้องขังนั้นต้องพ้นโทษไปประกันตัวได้
ครับ
ถ้าเป็นกรณีที่เราเตรียมการได้จะมีประกันประสานร่วมมือกับสาธารณสุข
ครับ
นะครับ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกทมด้วย
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือในกลุ่มที่ประกันตัวฉุกเฉิน ทางกรมราชทัณฑ์ก็จะบริหารจัดการคือขออนุมัติในการดูแลผู้ต้องขังนั้นก่อนด้วยหลักสิทธิมนุษยชนเป็นการชั่วคราว
ครับ ครับ
แม้ว่าจะเป็นการพ้นโทษแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องดูแลเขาจนกว่าจะหาที่ไปได้ ซึ่งก็อาจจะต้องมีการไป ไปบันทึกประจำวันที่สน.
ครับ
ในพื้นที่ของเราไว้ว่าเราจำเป็นต้องรับเขาไว้ดูแลเนื่องจากเหตุผลสิทธิมนุษยชน
ครับ
จนกว่าจะหาที่ที่จะไปได้นะครับ
ครับ ทีนี้หลายคนก็พูดถึงเรื่องของวัคซีนเหมือนกันนะทางกรมควบคุมโรคมีการจัดสรรเรื่องของวัคซีนยังไงจะไปกระทบกับคนภายนอกหรือเปล่าบางคนก็มีการตั้งข้อสังเกตตรงนี้ฮะ
ครับคืออย่างนี้นะครับว่าจริงๆประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยจะได้รับวัคซีนอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งรวมผู้ต้องขังด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประชาชนคนไทยนั้น 100% 70% ขึ้นไปนะครับ
ครับ
ที่จะได้รับวัคซีนนั้น ก็ได้มีการจัดสรร วัคซีนให้กับทั้งเจ้าหน้าที่บุคลากรของกรมราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแล ผู้ต้องขังนะครับเสียงส่วนที่1นะครับส่วนที่2เนี่ยผู้ต้องขังเนี่ยก็จะได้รับวัคซีนนะครับได้รับวัคซีนตามที่ขอมานะครับเข้าใจว่าประมาณ
ครับ
300,000 กว่าโดสนะครับ
ครับ
ก็จะได้ทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าก็จะค่อยๆได้ไปนะครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้ฉีดทีเดียวนะครับเพราะว่าคงต้องกระจาย
ครับก็จะทยอยจัดสรรตามสัดส่วนที่เรามีแผนกำหนดไว้อยู่แล้ว
ทยอยไป ครับประมาณนั้นครับก็คือตามรายจังหวัดตามรายระยะเวลานะครับซึ่งตรงนี้เรามีแผนให้แล้วนะครับก็คงเข้าใจว่าภายใน
ครับ
กันยานี้ก็จะได้รับทุกคนนะครับครับผู้ต้องขังได้รับทุกคนครับครับ
ครับ ครับสุดท้ายทางกรมราชทัณฑ์มีอะไรจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนสักหน่อยไหมฮะหลายคนก็ยังกังวลแล้วก็จับตาโฟกัสสถานการณ์ในเรือนจำอยู่ฮะ
ก็ กับผมก็ในฐานะที่ได้มีโอกาสมา กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็สื่อมวลชนที่นับถือเคารพนับถืออย่างยิ่งว่า ก็ขอยืนยันและกราบเรียนว่าการที่ผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด -19 ในเรือนจำนั้น ก็มีสาเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรา ก็คือกรมราชทัณฑ์เนี่ยเราต้องรับผู้ต้องขังรายใหม่ โดยที่เป็นเหตุผลทางกระบวนการทางยุติธรรมที่กรมราชทัณฑ์เป็นหน่วยงานสุดท้ายละ เมื่อศาลมีคำสั่งใดนั้นทางกรมราชทัณฑ์ก็ต้องปฏิบัติตาม งั้นผู้ต้องขังรายใหม่เนี่ย เราจะต้องดำเนินการสแกนในการตรวจหาโควิดให้เร็วที่สุดแม้ว่าเชื้อนี้จะมี ความยากลำบากอย่างไรในการค้นพบ
ครับ
ช้าหรือว่าไม่แสดงอาการให้ปรากฏเห็นแต่ก็จะดำเนินการ ด้วยกระบวนการที่ถี่ถ้วนและมีเครื่องมือศักยภาพมีหน่วยตรวจชีวโมเลกุลอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เองได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่น และในท้ายที่สุดก็ขอเรียนว่า พี่น้องประชาชนให้มั่นใจได้ว่า กลุ่มผู้ต้องขังเหล่านี้นะครับก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องในจังหวัดของท่านเองขอให้ท่านได้โปรดอย่าเป็นห่วงเนื่องจากกรมราชทัณฑ์ได้มีการกระบวนการจัดดูแลอย่างเต็มที่มีข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้รายงานประกาศ และก็แจ้งทางโทรศัพท์แก่ญาติพี่น้องนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับความคืบหน้าของอาการเจ็บป่วย
ครับ
ของพี่น้องของท่าน ท่านก็สามารถจะติดต่อได้โดยตรง
ครับ
และก็มีประกาศ ซึ่งกรมราชทัณฑ์จะประกาศ
ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นการประกาศแบบ เป็นรายชื่อที่
อาจจะเป็นภายในที่สื่อสารกับญาติโดยตรง
ภายในที่ สื่อสารภายในกับญาติโดยตรง
ครับ
และในท้ายที่สุดตามที่ท่านรองอธิบดี กรมควบคุมโรคท่านอาจารย์หมอปรีชาเนี่ยได้กล่าวเนี่ย ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะช่วยทำให้ ลดอัตราการตายลดอาการติดโรคลดการเป็นภาวะ ปอดอักเสบหรือภาวะแทรกซ้อนรุนแรงคือ
ป่วยหนัก ครับ
การได้รับวัคซีนแก่ผู้ต้องขังนะครับ
ครับ
ในระยะเวลาที่สมควรโดยขณะนี้เนี่ยทราบว่ามีแผนการที่จะดำเนินการแล้วก็ถือว่าเป็นคุณประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาล ได้ตัดสินใจได้อย่างเป็นคุณประโยชน์แก่ทาง
ครับ
ประชากรส่วนหนึ่งซึ่งจะต้องกลับไปสู่
สังคมอีกทีหนึ่ง
นิเวศวิทยาก็คือถูกจังหวัดนั้นอำเภอนั้นต่อไปครับ
ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน